สวัสดีค่ะ
ข่าวเด็ดข่าวด่วนวันนี้นะคะ พบกับดิฉันนางสาวผลิพันธ์คุณทก
และดิฉันนางสาวภาธิดาละออประเสริฐสุขค่ะ
วันนี้นะคะเรามาด้วยเรื่องเครื่องสำอางผสมปรอทความขาวที่แลกกับปัญหาผิวระยะยาว เป็นที่รู้กันว่าปรอทเป็นหนึ่งในสารต้องห้ามในเครื่องสำอาง เพราะแม้จะทำให้ผิวขาวในระยะสั้น แต่ในระยะยาวจะทำให้ผิวบางเกิดฝ้า อย่างถาวรได้ เป็นกรณีที่มีกระแสอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะ หลังเพจ Facebook หมอแลบแพนด้าโพสต์รูปภาพและข้อความของหญิงสาวท่านหนึ่ง ที่ระบุถึงการใช้ครีมที่ผสมมีส่วนผสมของปรอท ในลักษณะที่ว่าถึงจะทำให้ผิวบาง จะเป็นมะเร็งก็จะใช้ เพราะเป็นความชอบส่วนบุคคล และมั่นใจว่าปรอทเป็นที่สุดของวงการผิว จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้น จากการสะสมของสารดังกล่าว จนอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายและผิวหนังในอนาคต
ทีนี้นะคะเรามาลองดูกันว่าทำไมเราถึงไม่ควรใช้เครื่องสำอางหรือครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของปรอทค่ะ สารปรอทนะคะเป็นสารห้ามใช้ในเครื่องสำอางตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เพราะว่ามีฤทธิ์ทำลายไตทำลายระบบประสาท แล้วก็เยื่อบุและทางเดินหายใจค่ะ ดังนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารปรอท เช่น สารปรอทแอมโมเนียติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยจะทำให้เกิดการสะสมที่ผิวหนัง และถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดทำให้ตับและไตอักเสบค่ะ เกิดโรคโลหิตจางนะคะ แล้วก็ทางเดินปัสสาวะอักเสบทำลายสีของผิวหนังและเล็บมือนะคะทำให้ผิวหนังเนี่ยบางขึ้นเรื่อยๆ เป็นแผลเป็นนะคะ หรืออาจมีความเป็นพิษเฉียบพลันได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากปรอทสะสมที่ผิวหนังนานมากๆเนี่ยก็จะเป็นพิษต่อผิวหนังค่ะ แม้ว่าสารปรอทจะมีผลทำให้เม็ดสีลดลง แต่ก็อาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้ค่ะ และหากใช้ในระยะยาวเนี่ยจะทำให้ผิวบางลง เกิดจุดด่างดำ มีฝ้าที่ผิวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดฝ้าถาวร หรือในบางจุดเนี่ยจะทำให้เกิดผิวด่างถาวรด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ควรสังเกตฉลากผลิตภัณฑ์นะคะ หลีกเลี่ยงยี่ห้อที่ไม่มีฉลากภาษาไทย ไม่แสดงข้อมูลผู้ผลิตวันเดือนปีที่ผลิต เพื่อการใช้เครื่องสำอางอย่างปลอดภัยต่อร่างกายและผิวของเราค่ะ
วันนี้นะคะ ดิฉันทั้งสองขอจบการนำ
เสนอไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เท่านี้ ขอบคุณค่ะ